สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างบ้านอีกแล้วนะครับ เป็นบ้านขนแกะนะครับ โอเคเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นบ้านขนแกะนะครับ สร้างง่ายๆครับ อ่า เหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอดช่วงแรกๆนะครับ เออสองชั้นด้วยเป็นไง ดูสิเออ ดูดูดู แจ๋วมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูด้านในเนาะ นะครับ นี่เข้ามาเลยปึ๊บปึ๊บอ่าเข้ามาก็จะมีทุกอย่างครับ มีกล่องมีเตา มีโต๊ะที่บวกนะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นพวกมีโต๊ะ enchant นะครับเนี่ยมีระเบียงด้วยเป็นไงครับ มีระเบียงด้วยนะครับผม นี่แล้วก็มีเตียงนอนนะครับ ก็สร้างง่ายๆครับ เป็นบ้านสำหรับเอาชีวิตรอดช่วงแรกนั่นเองเนาะดูซี่ โอเค ก่อนที่จะไปดูในการสร้างก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยนะครับ โอเคเราไปเริ่มสร้างกันเลยครับผม โอเคครับของเราต้องใช้นะครับก็มี ขนแกะสีขาวนะครับ แล้วก็ขนแกะสีเทาแล้วก็ ไม้แปรรูปนะครับ แล้วก็ เอ่อไม้บันไดแปรรูปนะครับ แล้วก็บล็อกกระจกสีขาว รั้วไม้สีชมพูน่าแปลกประหลาดเลยนะครับ แล้วก็เอ่อบล็อกบันไดนั่นเองนะครับ แล้วก็ประตูหนึ่งใบ แล้วก็เอ่อ ไอที่เหยียบแล้วประตูเปิดนั่นคือนั่นเองนะครับ โอเคเนาะไป อันดับแรกนะครับให้เราเอาขนแกะนะครับ ต่อขึ้นมา ต่อออกไปหกบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็นับแต่บล็อกนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะเป็นหกคูณหกนั่นเองนะครับ แบบนี้เลย ปึ๊บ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 โอเค จากนั้นก็ให้เราต่อขึ้นมาหกบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เหมือนกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็ต่อมาเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ให้เราต่อออกมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้มันเท่ากับด้านล่างนี้นะครับนะ ตรงนี้เหมือนกันวางเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็ต่อมาเลยครับผม แบบนี้ อ่า ตรงนี้เหมือนกันต่อมาเลย โอเค ต่อไปก็จะเหลือแบบนี้นะครับนะ ต่อไปให้เราเอาขนแกะสีเทาวางมุมนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ให้มันเสมอกับตรงนี้นะครับ ตรง เอ่อ ส่วนด้านหลังคานี้ เออ เราก็วางนี้เลยปึ๊บปึ๊บ ให้รอบเลย แบบนี้นะครับ เหลือช่องว่างไว้สี่บล็อกให้ใส่กระจก อุ้ยไม่ใช่ ใส่กระจกนั่นเอง อ่า แบบนี้เลย นะครับ โอเค ต่อไปก็เอาไม้โอ๊กแปรรูปวางเป็นพื้นด้านในบ้านนะครับ แบบนี้เลยครับ โอเค ต่อไปเอาประตูมาวางสองบาน ชึบชึบแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็ริมนี้ให้เราวางขนแกะเลยนะครับ หนึ่ง สอง แบบนี้เลย เราก็เอ่อขึ้นต่อขึ้นมาเลยแบบนี้ อ่า เราวางขึ้นมาเหนือประตูหนึ่งบล็อกนะครับ เหนือประตูแบบนี้นะครับ แล้วก็วางออกมาแบบนี้เลย ชึบ อ่า แล้วตรงนี้นะครับ ให้เราเอ่อ วางด้วยขนแกะให้หมดเลยนะครับ ด้านนี้ โอเค วางหมดเลย แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ต่อไปด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็ให้เราเอาวางขนแกะเล็งเล็งตรงนี้นะครับ ก็วางชึบชึบชึบตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็ให้เราใส่เป็นบล็อกกระจกเลยนะครับ โอเค ปึ๊บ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  โอเค ส่วนตรงนี้นะครับ ด้านหน้าประตูนะครับ ให้เราต่อออกมาครับ สองบล็อกนะครับ ตั้งแต่บล็อกสีเทานี้เลยนะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งบล็อกครับ อ่า โอเค ต่อไปตรงนี้ให้เราใส่เป็นประตูของชั้นสองนั่นเองก็วางแบบนี้เลย แล้วตรงนี้ให้เราใส่เป็นขนแกะสีขาวนะครับ โอเค อ่า ส่วนด้านในนี้นะครับ ให้เราวางไม้โอ๊กนะครับ วางแนวเดียวกับนี้เลย ชึบ แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ส่วนริมนี้ให้เราใส่เป็นบล็อกกระจกเลยนะครับ ทั้งแถบเลยเนาะ นี่แถบนี้นะ วางเลยครับ แบบนี้ ถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องวางเนาะ โอเค ก็ได้เป็นลักษณะตัวบ้านแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ให้เราวางเป็นรั้วสีชมพูนะฮะ แปลกประหลาดกว่าคนอื่น โอเค นี่ระเบียงนะครับ ระเบียงชั้นสองนี่เอง ตรงนี้ก็ให้เราวางเป็นบล็อกบันไดทางขึ้นบ้านนี่เองนะครับ และส่วนตรงนี้ให้เราวางตกแต่งด้วยเป็นแบบนี้เลย โอเค นะครับ เราต่อไปเราเข้าไปในบ้านปุ๊บปุ๊บ แล้วเราจะวาง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สวิตช์แล้วกันเนาะ สวิตช์เปิดปิดประตูบ้านเอาไว้เหยียบนั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่เป็นบล็อกบันไดไว้ปีนขึ้นชั้นสองนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม นะครับ และส่วนตรงนี้นะครับให้เราวางเลย ปึ๊บ โอเค เหลือไว้หนึ่งบล็อกแค่ตรงนี้นะครับ เอาไว้แค่ให้เราปีนขึ้นไปนั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนกันให้เราวาง ชึบชึบ นี่ก็ได้เปิดมาดูระเบียงชั้นสองนั่นเอง โอเค ตัวบ้านเราน่าจะเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวสิ จะเสร็จ เสร็จไหม โอเค เราออกไปดูนะครับ โอเค ก็ตัวบ้านก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยเนาะ นี่แบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาตกแต่งข้างในบ้านครับ ข้างในบ้านก็ไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆเลย ตามสเต็ป นะครับ ก็คือแบบธรรมดาครับ เออ บ้านขนแกะนี่ไม่มีอะไรมากเนาะ เน้นแบบสร้างเอาไว้อยู่รอดนะครับ อ๋อ โอเค ไป ปึ๊บปึ๊บ เปิดเข้ามา ชั้นล่างก็จะมีพวก เอ่อ กล่องหนึ่งใบ ก็เตา แล้วก็โต๊ะคราฟนะครับ เอ่อ ตรงนี้พี่จะวางเป็นตะเกียงจะได้ไม่มืดเนาะ และส่วนตรงนี้พี่จะวางเป็นไข่เต่านั่นเอง ตกแต่งนะครับ ตกแต่งไว้ และส่วนตรงนี้พี่จะวางเป็นโต๊ะตีบวกนั่นเองนะครับ นี่ ต่อไปเป็นชั้นสองครับ นี่ ชั้นสอง ตรงนี้เราก็จะวางเป็น เอ่อ ชั้นหนังสือนะครับ แล้วก็ตามด้วย เอ่อ ไข่เต่าแล้วกัน แน่ ตกแต่ง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ enchant แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะครับ เอ่อ วาง อุ้ย วาง วางเตียงแบบนี้ นี่ ง่ายๆเลยครับ ตรงนี้มืดเกินไปใช่ไหม เราก็จะวางตะเกียงไว้หนึ่งดวงก็พอแล้ว อ่า ต่อไประเบียงตรงนี้เราจะตกแต่งด้วยกระถางนิดนึงนะครับ โอเค เราเอากระถางมาเลยวางตรงนี้ แล้วก็ใส่ปุ๊บเป็นกระบองเพชรนั่นเอง โอเค แค่นี้ครับ ในบ้านเราก็เสร็จเรียบร้อย ดูสิ ง่ายๆนะครับ เราลงไปปุ๊บ ไปดูรอบบ้านกันนะครับ นี่ นี่คือรอบบ้านของเรานะครับ นี่เป็นไงครับผม เป็นบ้านขนแกะเลยนะครับ สำหรับคน เอ่อ งบน้อยนะครับ ช่วงแรกๆครับ ก็สมกับเอาชีวิตรอดนะครับ นี่แบบนี้เลย ดูรอบๆนะครับ โอเค ก็ชอบก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยนะ นี่มุมมอง เอ่อ ข้างๆนี่ก็สวยนะ ยิ่งมอง เอ่อ ข้างหน้ายิ่ง ยิ่งสวยกว่านะครับ นี่เป็นไง ประตูเปิดไว้ด้วยนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดกระทืบไลค์พี่ด้วยครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ โอเคก็สำหรับหลังนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันหลังหน้านะครับ โอเค บ๊ายบาย